สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สาวดำพารวยนะคะมาหาหลวงพ่อที่บ้านไอ้หนองโกนะคะ ที่บ้านหนองโกโอ้ย ไอ้ รถคันนี้ติดฟิล์มมืดเนี่ยมันไม่เข้าท่าตัวนี่เนาะมัน ดูกระจกมันมองกระจกไม่นั่นตัวเนี่ย อ๋อจ้ะ อ๋อมันไม่เป็นผลดีตัวเนี่ยเนาะไหนเนาะ <laughs> คือไปเร็วแต่ก็มาแห้งแต่ ฝนตกนะคะ สาวดำมามาหาหลวงพ่อที่บ้านหนองโกนะคะ นะคะหลังจากที่ไปหาแม่ อ่าตะเคียนทองทั้งห้า ท่านนะคะพี่น้องนะคะ ก็ ก็ไอ้นี่จ้ะท่านผู้ชม อ่า ฝนฝนฟ้า คะนองมืดฟ้ามัวดินนะคะสาวดำก็ไปไม่ได้นะคะ ก็เลยมาหาหลวงพ่อที่บ้านหนองโก มาหาหลวงพ่อที่บ้านหนองโกที่ท่านให้ไปสองงวดอ่ะแฟนคลับคงจะจำได้มั้งที่สาวดำมาก่อนตอนที่ ก่อนที่จะเกิดโควิดนั่นแหละค่ะ นะคะ นั่นแหละที่ ที่ หวยมันออกสี่อะไรล่ะออกสี่ ออกสี่หกอ่ะนะคะ ออกสี่หกอ่ะนะ อ่านั่นแหละจ้ะ นะคะท่านก็ให้อ่าท่านท่านท่านให้มาสี่เจ็ดนะคะงวดนั้นน่ะนะคะ ทีนี้สาวดำมาหาท่านที่วัดหลวงพ่อไม่อยู่นะคะอยู่แต่ อยู่หลวงพ่อองค์เดียวแต่แต่หลวงพ่อองค์ที่ท่านทำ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 เลขอ่ะท่านไม่อยู่ ท่านไป ธุระแล้วก็จะกลับพรุ่งนี้ สาวดำก็จะมาต้องมาหาท่านน่ะพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าได้บอกกับหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาสไว้แล้วคือท่านอยู่กันสอง สองหลวงพ่อนะคะสององค์นะคะ สาวดำก็เลยจะ กลับบ้านแล้วนะคะฝนก็ตกนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ไอ้นั่นละ บางละนะคะตั้งใจมาเอาโชคลาภกับหลวงพ่อ นะคะ แฟนคลับที่รักค่ะว่าสาวดำได้ไปที่อำเภอพลไปในตลาด ไปหาเลข ตามที่เลขแม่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 สมุทรปราการท่านให้มา สาวดำก็ไปหานะคะไม่ ไม่มี ไม่มีนะคะก็กะตั้งใจว่าพรุ่งนี้สาวดำจะเข้าไปที่ขอนแก่น พรุ่งนี้สาวดำจะไปขอนแก่นนะคะจะไปหาเลข อ่าไปหาลอตเตอรี่นะคะไปซื้อลอตเตอรี่เป็นนะคะไปหาสลาก กินแบ่งของรัฐบาลนะคะ จะไปหาไว้ จะไปซื้อไว้นะคะ สักอย่างละห้าใบก็พอเอาชุดชุดห้าใบอ่ะนะคะ แค่นั้นแหละนะคะ สาวดำก็เลย ไปหาถามที่เมืองเมืองพลมีอยู่สี่ห้าร้านน่ะร้านใหญ่ๆอ่ะไม่มีเลยค่ะ ไม่มีห้าเอ้ยไม่มีสี่ห้าเจ็ดนะคะ มีแต่มีมีห้าเจ็ดอ่ะมีแต่เราจะเอาสามตัวนั่นน่ะไม่มีนะคะ มันมีแต่อย่างอื่นแบบสองห้าเจ็ดเอ้ยศูนย์ห้าเจ็ดอย่างเงี้ยแต่สาวดำจะเอาสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสี่ศูนย์แล้วก็สี่สี่ศูนย์ หวยตะเกียงอ่ะนะคะ แล้วก็หวยปู่องค์อาจ สาวดำแปลกใจมากเลยนะคะที่หวยปู่องค์อาจกับ กับหวยแม่สมุทรปราการเนี่ย มามาตรงกันได้ยังไงตรงทั้งสามตัวเลยอ่ะนะคะก็เลยคิดขับรถมาก็คิดนะคะ ขับรถมาก็คิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไง แล้วก็เนาะแม่ก็ ไม่ได้รู้จักกับตะเกียงแม่ก็อยู่กรุงเทพตะเกียงก็อยู่ที่นา อยู่บ้านนอกเนี่ยทำไมหวยถึงให้มามาตรงกันเนี่ยสาวดำก็เลย อ่า คิดนะคะสำหรับแฟนคลับที่จองหวยซองพี่ลุงพี่หนูมา ไม่ต้องห่วงนะคะ คือถ้าสาวดำพูดไปแล้วนะไม่ต้องห่วงท่านได้แน่นอน วันพรุ่งนี้ไม่เกินสองทุ่ม สำหรับหวยหวยซองนะคะ แล้วแฟนคลับก็มีบางท่านบอกว่าให้ส่งซองมาให้ดูเอา แต่ไปส่งซองไปให้ดูทำไมล่ะคะเขาจะให้ท่านดูเหรอคะ <laughs> แล้วท่านจะดูไปทำไมอ่ะ เอาเป็นว่าเขาให้ มาเนี่ย เราเอาตัวเลขเนี่ยเขาให้ตัวเลขมาก็ดีแล้วจะต้องไปอยากจะรู้ทำไมล่ะคะว่าซองไหนแบบไหนอะไรยังไงโอ้ยคนเรานี่ก็ได้เนาะ <laughs> ค่ะ ถ้าท่านเชื่อสาวดำว่าเป็นคนพูดตรงไปตรงมาว่าเป็นคนจริงใจแล้วก็ไม่ต้องไปซักไซ้ไล่เลียงอะไรมากนะคะ สาวดำเมื่อคำไหนคำนั้นนะคะ แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนนะว่าที่เขาถูกมากี่งวดกี่งวดสาวดำก็พูดมาตลอดนะ แต่ทีนี้งวดนี้สาวดำก็ไม่ได้พูดนะคะว่าถูกแน่นอนออกแน่นอนสาวดำไม่เคยพูด แม้แต่อาจารย์ที่ทำให้พี่ลุงพี่หนูมาเขาท่านก็ไม่เคยพูดนะคะ มันแล้วแต่บุญวาสนาถูกหรือผิดเราไม่ว่ากันนะคะ แต่ที่เขาให้มาเนี่ยมันถูกก็มีหลายงวด ก็อย่างแม่สมุทรปราการนะสามสิบงวดท่านไม่เคยผิดแต่ท่านก็ยังผิดนะ นั้นเนี่ย นะคะ ก็ก็ก็อย่างเงี้ยคือเราเอาง่ายๆว่าเออเรามีความจริงใจต่อกันโอ้เชื่อสาวดำแหละ แต่ว่าถูกหรือไม่ถูกเนี่ยสาวดำก็ไม่รู้อาจารย์คนที่ทำให้มาก็ไม่รู้แต่ว่าที่เข้าอ่ะมันมากกว่าผิด เอาไปเดินว่า เข้าอ่ะมากกว่าผิดเท่านี้เราก็พอใจแล้วเราพอใจซื้อเราก็ซื้อเราพอใจจองเราก็จองไม่มีใครบังคับใจเรานะคะสาวดำบอกไปตามเจตนารมณ์ที่ดีที่สาวดำมี เพราะว่า อ่าสาวดำพูดถ้าท่านเชื่อสาวดำท่านก็จองมาเพราะสาวดำเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะคะว่า หวยซองก็คือหวยซองหวยแม่ก็คือหวยแม่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมาตรงกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีกแหละ อ้าวแล้วของแม่ จะถูกหรือไม่ถูกเราก็ไม่รู้ของอาจารย์ของพี่หนูพี่ลุงนี่จะเข้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะแม้แต่สาวดำคนพูดอยู่เนี่ยสาวดำก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความมั่นใจต่อกันเราต้องให้กำลังใจกันถูกผิดไม่ว่ากัน นะคะ อ่าหลักฐานชัดเจนที่ท่านให้ถูกมาเนี่ยมันเป็นสิบสิบงวด มันจะมาผิดเอาอีกงวดที่เราเราซื้อนี่ก็ เราก็ เราก็ไม่รู้แต่สมมติสมมติว่าผิดเราก็อย่าไปนั่นค่ะมันยังมีอีกนะคะมันยังมีอีกเพราะว่าอ่า สูตรหวยต้องมีที่มาที่ไปนะคะไม่ใช่ไม่ใช่นึกอยากจะซื้อตัวไหนก็ซื้อส่งเดชส่งแชร์ไปอย่างนั้นอ่ะไม่ได้ไม่ใช่นะคะ โอกาสถูกมันก็น้อยแต่ถ้าหวยมีสูตรมีครูบาอาจารย์เนี่ยโอกาสถูกมันเยอะนะคะ เชื่อสาวดำเถอะโอกาสถูกมันเยอะมากค่ะ นะคะก็เหมือนกับเอ่อ ก็เหมือนกับทุกคนเกิดมาแล้วมีครูบาอาจารย์นะคะ อ่านะคะทุกคนนะคะมีครูบาอาจารย์สูตรหวยก็เหมือนกันนะคะในเมื่อคนที่เขาทำสูตรหวยทำสูตรเป็นสูตรเก่งเขาเขาถูกอยู่เรื่อยถูกอยู่เรื่อยจนเป็นที่เคารพนับถือจนเป็นคน คิดดูว่าซองเขาเขาเอามาเนี่ยเป็นแสนน่ะ สาวดำก็พูดมาประจำประจำนะคะถ้าหากว่าท่านเป็นแฟนคลับสาวดำจริงท่านจะต้องฟังสาวได้ฟังสาวดำท่านต้องรู้ว่าสาวดำพูดตรงเป๊ะตรงไปตรงมานะคะ คิดดูว่าถ้าไม่แม่นขนาดนั้นเขาคงไม่กล้าซื้อหรอกค่ะเนาะ อ่าแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าถูกทุกงวดอ่ะ คือมันคือเอามาสิบงวดเนี่ยมันจะผิดสักงวดหนึ่งสองงวดเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่เราก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วใช่ไหมคะเราต้องคิดอย่างนี้ค่ะ อ่าขอให้มันเข้าอ่ะงวดนี้ไม่เข้าเอาลองดูสิสองสามงวดนี่มันจะเข้าไหมถ้าสองสามงวดไม่เข้าเขาก็เปลี่ยนสูตรแล้วนะคะ ถ้าสองสามงวดไม่เข้าเขาก็เปลี่ยนสูตรแล้วจ้ะแฟนคลับจ้านะคะ ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันสาวดำยังนึกในใจเลยนะคะว่า แล้ว หวยหวยซองนี่ก็ไม่เกี่ยวกับแม่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ลุงพี่หนูก็ไม่เคยรู้จักกับแม่แล้วแม่ก็ไม่เคยรู้เรื่องหวยซองสาวดำก็ไม่เคยพูดกับท่านแล้วก็ไม่เคยส่งให้ท่านดูเลย เพราะว่า พี่หนูพี่ลุงเขาบอกมาเด็ดขาดว่าน้องแขก ก็เป็นความลับนะน้องแขกต้องอ่าเก็บความลับนี่ไว้ให้ดี จะเอาไปลงช่องไม่ได้ แล้วนี่ อ่าสาวดำเนี่ยก็เป็นคนซื่อเป็นคนตรงอ่ะเอาของเขามาก็มาลง มีหลักฐานชัดเจนอ่ะสาวดำก็พูดว่าหวยซองให้มาห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสาวดำก็พูดอย่างเงี้ยลงทั้งวันที่สิบสี่ก็ลงสิบห้าก็ลงสิบหกก็ลง นะคะ น่ะก็ด้วยความซื่อไงคะ อาจจะที่เอามานี่ก็เอามานี่จะเอามาลงช่องให้แฟนคลับตัวเองเนี่ยให้ได้ถูกทุกคนสาวดำคิดอย่างนี้ แต่มาเอาลงไม่ได้นะคะสาวดำก็เลยหาวิธีว่าจะเอาวิธีไหนที่จะบอกแฟนคลับ อ่านะคะก็เป็นนั้นว่า ถ้าว่าหวยซองงวดนี้เข้านะคะ ก็เป็นบุญวาสนาของผู้ที่ อ่าเขาไอจ่ายเงินมาล่ะนะคะห้าร้อยนะนะคะก็พูดตรงเป๊ะขนาดนี้นะคะ โอเคนะคะพรุ่งนี้ท่านได้แน่นอนสำหรับแฟนคลับคนที่จองหวยซองน่ะ สาวดำจะให้เฉพาะคนที่มีอ่าเฉพาะคนที่มีหลักฐานชัดเจนที่มีใบโอนมาส่งสลิปมาในไลน์ของท่าน อ่าส่งมาอันนั้นน่ะนะคะแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ของท่านส่งมาในไลน์ด้วยนะคะ อ่าสาวดำจะส่งให้ทุกคนในไลน์ของท่าน ไม่ต้องส่งอะไรมาอีกนะคะสาวดำไม่ไม่ต้องไปมัวนั่งอ่ากดไลน์ของใครขึ้นมาก็ให้มันเจอก็ให้เจออ่าสลิปกับอ่ากับสาวดำที่ตอบไปว่าโอเคน่ะนะคะมันจะได้สะดวกสบายง่ายต่อการที่สาวดำส่งส่งส่งให้ท่านไม่ใช่ไปมัวนั่งลบอยู่เป็น อ่านานๆอย่างเงี้ยนะคะกว่าจะส่งหมดมันก็มันก็ใช้เวลานานสาวดำก็อยากจะ กดปั๊บส่งให้ส่งให้ส่งให้มันจะง่ายนะคะโอเคนะคะแฟนคลับจ๋า อันนี้สาวดำไปหาหลวงพ่อท่านทำหวยเก่งมากเลย นะคะแต่ว่าแถวนี้ไม่มีคนทำช่องอ่าทำช่องเปิดโชคลาภไงคะไม่มีมีสาวดำคนเดียวเนี่ย สาวดำก็จะ ตอนนี้กำลังเสาะแสวงถามผู้เฒ่าผู้แก่ นะคะว่าหลวงที่ที่วัดไหนที่เขาท่านทำหวยหลวงปู่หลวงพ่ออาจารย์ที่ไหนทำหวยตอนนี้ก็รู้มาแล้วหลายท่านแล้ว นะคะสาวดำก็จะได้ไปหา นะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับจ๋า รับรอง ที่สาวดำว่ารับรองเนี่ยหมายถึงรับรองว่างวดเนี้ย ในช่องสาวดำพารวยต้องมีถูกแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะออกเลขอะไรแหละแต่ต้องมีถูกแน่นอนนะคะ โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยจ้า